มันไหลมาเนาะ เอาไม่ดึงเอาไม่ดึง จังไหนละบัน ของแท้เขาบ่ปากวะ จังไหนละบันนี่
กำลังทำกำลัง
<laughs> ทีมแยงมาเนี่ย ทีมแยงมาเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ แต้มแรกของผมครับ สุดยอดครับพี่น้องเบิ่งส้มตัวเลยครับผม ได้สองนะครับ อาจารย์เด็กมาได้ตัวหนึ่งครับ ผมตัวหนึ่ง สุดยอดครับพี่น้อง เป็นไม้ปลาเขาน้ำท่วมนะครับ เพิ่นบ่ทันเกี่ยวเขา ถ้าไล่มาต้องชะลอจังน้อย เอาอีกละเด้งหลุดอู้ยเหี้ยเอ้ยบาดแห้งโพดบ่วะ
ยังโคตรจังกัน ตัวงามดิ
ซ้ำกันนะเนาะ อู้ย
ถ้ากันก็ได้
หามึง กบยางนั้นมันเหี้ยกบยาง แก่มือไหม
กบยางมันลุยได้เด้
มันกัดบ่เต็มปานใดวะแม่นสิว่าแท่งก็ต้องอยู่เด้เมื่อกี้นี่ สิได้งัดอีกนี่เด็กเมืองสูงนี่